สวัสดีครับพี่น้องครับมามื้อนี้มามื้อนี้กินครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆก๋วยเตี๋ยวไก่ มึงเนี่ย ตีนใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เบ้อเป็นโครงไก่ แกมกับมะระครับผม นี่ครับผักกับ ผักสลัด แตงกวา เดี๋ยวมีบักทั่วครับผม มามาบ่ว่าอะไรพี่น้อง โอ้ยได้แซ่บครับคอไก่ครับเครื่องใน โอ้โห บ่ผิดหวังครับเจ้านี่ ปอกๆมาขายหน้าบ้าน คำใหญ่เลยพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง ถ้วยนี่ห้าสิบบาทครับ ได้หลายครับ อืม จำผักกรอบๆ